ครับสวัสดีครับก็มาอยู่กับช่องชายบ้านนานะครับ เดิมนะครับวันนี้เราก็มาเกาะติดครับเจ้า NPR นะครับ เมื่อวานก็ช่างกำลังพ่นแต่วันนี้ก็ พ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกระบะนะครับ ครับ <coughs> พอดีช่างเขาออกไปซื้อสีครับ ผมก็เลย มาถ่ายให้ FC ดูนะครับว่า เขา พ่นไปถึงไหนแล้วก็พ่นนี่ครับ แต่เฉพาะข้างล่างที่เห็นขาวๆนี่ครับ เขาจะ เอาไว้ทำเป็นลายนะครับ ทำแบบ พ่นแบบเป็นลาย ช่างเขาออกไปซื้อสีนะครับก็เลย มารีวิวนะครับ รีวิวเจ้า NPR ของเรานี่ ก็ทำการพ่นสีเสร็จเรียบร้อยแล้วทาง นี้ครับก็ไปซื้อสีมาทำลายนะครับก็ นี่ครับ ส่วนหัวก็ เหลือขัดนะครับ แต่โป๊เรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่ขัดครับ ขัดก็ ขัดสายแต่ก็ นี่ครับ ข้างในจ็อกกี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ สีเงินอ๋อสีเขียวครับสีเขียวครับขอโทษด้วยพูดผิดครับผม สีเขียวแต่ นี่เป็นสีฟ้า ก็ทำกระบะทำลายเสร็จก็ ถึงจะมาลงที่หัวครับ คันนี้ไม่ทำเยอะนะครับทำแบบ ลายแบบยาวๆง่ายๆนะครับ ก็คอยดูตอนมาติดตามตอนที่ ช่างเตี้ยเขา ปิดกระดาษทำลายนะครับว่าจะออกมาแบบไหน ก็ตอนนี้ก็ ช่างก็ไปซื้อสีอยู่ สวนกันเมื่อกี้นะครับ มาครับนี่ก็สีนี้ก็ทำการ พ่นตั้งแต่เมื่อวานนะ ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับ ลายจ็อกกี้เป็นสีเขียว ครับ ครับบรรยากาศ ก็ตอนนี้ก็ เพิ่งไปรอบเดียวนะครับ เดี๋ยวก็ช่างจะมา พ่นอีกนะครับ ช่างบอกว่าต้องพ่นให้แบบ มันสีมันออกกว่านี้แล้วก็ ถึงเคลือบ ครับและคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม